Suzuki Swift Eco Car ขนาดกระทัดรัด ที่ทำยอดขายดีมากรุ่นหนึ่งของค่าย Suzuki หลังจากที่เปิดตัวมานาน ทางบริษัทจึงได้จัดให้ผู้สื่อข่าวสายรถยนต์ได้ทดลองขับกันแบบฮาร์ดคอร์โดยใช้ประสิทธิภาพของรถยนต์ได้อย่างเต็มที่ในสนามแข่งที่จัดรูปแบบไว้ได้อย่างน่าตื่นเต้นเร้าใจ รถที่นำมาทดลองขับในวันนี้นะครับ ยังคงเป็นตัวเดิมที่เปิดตัวล่าสุด โดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือ minor change แต่ประการใด เพียงแต่นำมาให้ทดลองสมรรถนะกันอย่างเต็มที่ให้เหมาะสมกับธีมการทดลองขับในครั้งนี้ว่า Swift Up to the Max บอดี้ภายนอกก็ยังคงเป็นเสน่ห์ของรถแฮชแบ็กห้าประตูทรงกล่องที่สวยงาม กระทัดรัด ลู่ลม น่าขับขี่ เหมาะสมมากสำหรับการใช้งานในเมือง รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียงแค่ สี่จุดแปด เมตรเท่านั้นเองครับ สะดวกต่อการกลับรถในที่แคบ แพลตฟอร์มแบบ Hardtech ที่ผลิตจากเหล็กกล้า High Tensile ที่ให้ความแข็งแกร่ง ทนทาน และปลอดภัย รวมไปถึงการช่วยให้มีประสิทธิภาพในการทรงตัวที่ดีไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่ทันสมัย โดยมาพร้อมกับ Daytime Running Light ที่ด้านหน้า ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับยางขนาด หนึ่งแปดห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ในรุ่นท็อป แม้ว่าเมื่อมองจากภายนอก ตัวรถจะมีขนาดเล็ก แต่ภายในห้องโดยสารกลับกว้างขวาง ให้ความสะดวกสบายอย่างเพียงพอสำหรับผู้โดยสารทั้ง สี่ ท่าน ห้องโดยสารสีดำ ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินที่เรียบหรู พวงมาลัย power ไฟฟ้า เบาะผู้นั่ง และมาตรวัดสไตล์สปอร์ต แผงหน้าปัดส่วนกลาง ติดตั้งจอระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว พร้อมฟังก์ชัน Entertainment อย่างครบเครื่อง รองรับทั้งระบบ Apple ระบบ Android และ Bluetooth พร้อมกล้องมองหลังขณะถอย มีช่องเก็บของและวางเครื่องดื่มมากถึง เจ็ด ตำแหน่ง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีพื้นที่ขนาด สองร้อยหกสิบห้า ลิตร และสามารถพับเบาะแถวหลังลงในอัตรา หกสิบ สี่สิบ เครื่องยนต์ เค สิบสอง เอ็ม สี่ สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร พร้อมเทคโนโลยี Dual Jet เทคโนโลยีหัวฉีดคู่ ที่สามารถฉีดเชื้อเพลิง เข้าสู่ห้องเผาไหม้ได้ละเอียดยิ่งขึ้น จุดระเบิดแบบ Direct Coil ให้พละกำลังสูงถึง แปดสิบสาม แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที และให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐาน Eco Car Grade สอง รองรับน้ำมันเบนซินได้ถึง อี ยี่สิบ ส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ที่มีโหมดสปอร์ตให้เลือกใช้ จากที่เคยนำมาทดลองขับ ขณะที่วิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รอบเครื่องต่ำเพียง หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที ส่วนอัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาประมาณ สิบสาม วินาทีเท่านั้น อัตราสิ้นเปลืองในการเดินทางไกลจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนในเมืองทำได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ามีอัตราเร่งและความประหยัดเชื้อเพลิงที่ทำได้ดีทีเดียวครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัย ทั้งในเชิงป้องกันและแก้ไข Suzuki Swift ให้มาเต็มที่ด้วยถุงลมนิรภัยถึง หก ตำแหน่ง ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี เพื่อเพิ่มความสมดุล ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ โดยเฉพาะในช่วงที่เราเข้าโค้งนะครับ ระบบรองรับด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ช็อคอัพแก๊ส คอยสปริง พร้อมเหล็กกันโคลง รวมทั้งด้านหลังแบบ Torsion Beam Coil Spring ระบบรองรับที่เซตมาได้ดีมาก เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของรถรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ครับ การควบคุมบังคับทำได้อย่างมั่นคง ควบคุมง่าย การเข้าโค้งเป็นไปได้ด้วยดี การทดลองขับครั้งนี้ เราจะมารีดเค้นสมรรถนะสูงสุดของ Suzuki Swift ดังที่ได้กล่าวมา และนำออกมาใช้ที่สนามแข่งพีระเซอร์กิตพัทยา แต่คราวนี้จะแปลกออกไปจากทุกครั้งที่เคยขับกัน เราจะวิ่งรอบสนามโดยขับสวนทางแบบทวนเข็มนาฬิกา โดยในจุดต่างๆในสนาม จะมีไพลอนวางดักไว้ เพื่อให้รถขับหลบหลีกได้ลองสมรรถนะ อัตราเร่ง การทรงตัว การเปลี่ยนทิศทางกระทันหัน การหักหลบแบบฉุกเฉิน การเข้าโค้งรูปแบบต่างๆที่ความเร็วสูง ทดสอบการเบรก และอื่นๆอีกมากมายครับ ในรอบแรกเราจะขับตามรถเจ้าหน้าที่เพื่อดูเส้นทางวิธีการต่างๆ เมื่อพบเจออุปสรรคในระหว่างการขับรถวนรอบสนาม เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง หลังจากนั้นก็จะเป็นการปล่อยออกไปขับเพื่อจับเวลาคนละหนึ่งรอบ มาแข่งขันกันว่าใครจะเป็นผู้ทำเวลาได้ดีที่สุด จึงเท่ากับว่าทุกคนต้องเค้นสมรรถนะของรถออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตามความสามารถของผู้ขับขี่แต่ละท่าน เราออกตัวจากจุดสตาร์ทด้วยความรวดเร็วนะครับ จุดแรกที่จะต้องทำก็คือการขับวนขวารอบกรวย สามร้อยหกสิบ องศาหนึ่งรอบ ก่อนที่จะวิ่งตรงไปเข้าโค้งที่ลึกด้วยความเร็วสูง จากนั้นนะครับเราก็จะพบกับการวิ่งซิกแซกไปตามไพลอนที่วางขวางทางวิ่งเอาไว้ ให้เราทดสอบทักษะการควบคุมรถและดูการยึดเกาะถนน ระบบรองรับ ระบบเบรก ซึ่งมีอยู่สองช่วงด้วยกันครับ และในขณะวิ่งขึ้นเนินเขาจะมีสถานีให้เราหักหลบแบบกระทันหัน โดยที่เรามีเวลาเตรียมตัวน้อยมากว่าจะหลบซ้ายหรือขวาตามทิศทางที่ผู้จัดเตรียมไว้ นอกจากนั้นการขับลงเขามาจนถึงจุดที่เราจะต้องทดสอบการเบรกจนรถหยุดนิ่ง แล้ววิ่งต่อลงเนินชัน พร้อมเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงในช่วงสุดทางตรงของสนามแข่งที่เราเคยขับกัน แต่ครั้งนี้องศาการเอียงรับของสนามที่ออกแบบไว้สำหรับวนตามเข็มถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เพราะเราขับสวนเส้นทางที่เราเคยขับกันนะครับ รถก็จะออกอาการการเสียการทรงตัวได้ง่ายขึ้นและมากขึ้น จึงทำให้เราจะต้องใช้ความระมัดระวัง และมีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อรอรับสถานการณ์ จนไปถึงจุดสิ้นสุดของการแข่งขันเลยทีเดียวครับ จากการที่เราได้ทดลองขับรถ Suzuki SWIFT อย่างเต็มลิมิตในครั้งนี้นะครับ เราพบว่ารถรุ่นนี้มีอัตราเร่งที่ดีครับ เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือวิ่งทางไกลบนทางเชื่อมระหว่างจังหวัด การขับแบบนี้เราอาจจะรู้สึกว่าระบบรองรับนั้นได้รับการเซตมานุ่มไปหน่อย แต่สำหรับการใช้งานทั่วไปถือว่ารองรับการใช้งานได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวครับ แม้ว่าในครั้งนี้เราจะเอา Suzuki SWIFT มาใช้กับสถานการณ์การขับขี่ที่ค่อนข้างโหดและหิน แต่ก็ถือว่ายังพอรับมือไหว เพียงแต่เราอาจจะต้องใช้ทักษะเพิ่มขึ้นเพื่อให้รถนั้นเสียอาการน้อยลง ระบบตัวช่วยต่างๆ อาทิ ระบบ อี เอส พี ระบบเบรก เอ บี เอส และอื่นๆ ที่จะเข้ามาช่วยลดการเสียหลัก โดยเฉพาะขณะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง และในช่วงพื้นถนนที่ลื่นง่ายต่อการเสียอาการของรถ ระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้เป็นอย่างดี แก้อาการโดยอัตโนมัติได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับรถขนาดเล็กในระดับราคาขนาดนี้ ที่ติดตั้งอุปกรณ์ตัวช่วยต่างๆอย่างครบครันมาให้ด้วย Suzuki SWIFT เป็นรถที่น่าใช้มากในราคาที่ไม่สูง ตัวรถนั้นมีความกระทัดรัด คล่องตัว ขับสนุก วัสดุต่างๆมีคุณภาพดี สมราคา มีอุปกรณ์ทั้งในแง่อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยมาให้อย่างครบครัน ท่านที่สนใจรถรุ่นนี้ลองเข้าไปชมตัวรถจริงที่มีถึง หก เฉดสีและ สี่ รุ่นย่อยให้เลือก รวมไปถึงการทดลองขับกันได้ที่โชว์รูม Suzuki ซึ่งในขณะนี้มีครอบคลุมแทบจะทุกจุดทั่วประเทศแล้ว ในราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่ แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท